Minecraft History Present
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะวันนี้เราจะมาอัปเดตเวอร์ชัน
สวัสดีครับ
1.6.3 กันนะฮะ แต่ว่าต้อง ID แท้เท่านั้นนะครับ โอเค
แต่อันนี้เรา
What the
เออ
มันคืออะไรเนี่ย
ครับ นี่คือตัวแรกครับคือเจอ เป็นไบโอมเอาคุณลองดิ
ไม่เอาครับไม่เอา
ไหนครับ อันไหน biome ครับ
เนี่ยครับเนี่ยไบโอมไหนเนี่ย
ไม่โอใหม่เยอะเลย
อันนี้ biome เหรอครับ
อันนี้คุณยืนอยู่นี่ก็ไบโอมดอกไม้ครับคุณมองดิ
โอ้โห อ๋อ อ๋อ นี่คือ biome ดอกไม้นะฮะ
อ่ะก็ไบโอมครับลอง อันนี้เป็นแบบต้นไม้หิมะแต่ไม่มีหิมะครับไบโอม
ไม่ได้ถามครับ
โอ้ อือหือ เหมือนกับไม้ซีเบย ก็
จะแนะนำอะไรด้วย
คืออันนี้ผมเข้ามานะฮะมันยังไม่รู้อะไรเลยบล็อกใหม่ จะมาดูบล็อกใหม่บล็อกใหม่ก็ไม่มีอะไรมากฮะ
มีบล็อก
ก็
มากครับ
ดินใหม่อ่ะบล็อกดินใหม่อ่ะ
มีมาก
คือมันจะมีดอกไม้ขึ้นมาใหม่
มากมาย
แล้วก็ ลาดเฟิร์น
ลองครับครับอันนี้ครับคุณออมอันนี้มันใหม่
รส
มีคอมมานด์ใหม่นะครับ
ครับ นะครับ
ลองไปไหน
นี่ครับ อยู่นี่ครับ
ไหนอ่ะ
นี่ครับ
อ๋อเนี่ยครับบล็อกใหม่บล็อกใหม่เนี่ยบล็อก
นะครับ
แล้วเนี่ย
ครับนั่นแหละ
โอ๊ย มันคือบล็อก water อะไร
มันคือบล็อก puzzle ครับ
บล็อก พอสอย พอสอย
puzzle ครับ
มันอยู่ในหมวดไหนครับ
puzzle
อยู่ในหมวดbuilding block ครับธรรมดาเลย
ครับ building block
อ๋อ puzzle มันเป็นหญ้าอะไรครับเนี่ย
มันเป็น คือเป็นหญ้า คือมัน
มีแบบแห้งแล้งมั้ย
จะไม่ลามครับ ไม่ลาม
อ๋อ
คือหญ้าก็ไม่ลามมาไอ้ puzzle ก็ไม่ลามไปหาหญ้า
อ๋อ
แล้วก็มี command ใหม่มีน้ำแข็งใหม่ด้วยครับ
ไหนครับน้ำแข็งใหม่อ๋อนี่ไง
นะครับ
เพคแพ็กเกจ แพ็กเกจไอซ์ครับ
เนี่ย มัน
มันต่างอะไรกับน้ำแข็งธรรมดาครับ
จุดไฟจุดไฟไม่ละลายครับ จุดไฟไม่ละลายท็อตอยู่ข้างๆก็ไม่ละลายครับยังไงก็ไม่ละลายครับ
โมครับ
จริงจริง
ลองไหม
ต้อง
จริง
ครับลอง
พิสูจน์แล้วอย่างนี้ครับ
พิสูจน์กันครับเอาท็อตมา
นี่ครับ อ้าว เฮ้ย
ไม่ละลายอยู่วะ
ทำให้เป็นกลางคืนกันนะครับ
ละลายครับ
ถ้าเซ็ต
ละลาย
แต่ว่าแบบนี้จะละลายแบบเนี้ย
จุดไฟนะครับ
เอาเดี๋ยวมันจะไม่ละลายนะ ต้องทำอย่างนี้ อุ๊ย อ้าว ไม่ได้กินมันละลายแล้ว
ไม่เห็นละลายละ
ไม่กินละลายแล้วครับ
เอ้ย ดินเอ้ยดินแบบนี้ก็ทำฟาร์มได้ครับ
จุดไฟครับไฟท็อตนะครับ
ลองครับ ดินแบบนี้ทำฟาร์มได้ด้วย
โอเคครับ มันจะละลาย
เออแนะนำอาหารอาหารอาหาร
อาหารอันนี้
อาหารอาหารไป
อาหารอาหาร
ปลาเพิ่ม
ก็จะเป็นปลาแซลมอนอุ้ยของโปรด puffer <coughs> pufferfish
มี Puffer Fish Clone Fish
เฮ้ยดู ปลานิโมครับ
รอเหมือนเดิม
ไอ้โพ
ปลานิโมมีปลาแซลมอนนะฮะ
เออแล้ว เมื่อกี้
แซลมอน
คุณตั้มเขาบอกว่ามีตกปลาแล้วได้เทพแลด้วยลองกัน
ใช่ครับ ลอง
นะครับไม่ได้มันไม่ลองมันอยู่ไม่ได้จริงๆนะตกเบ็ดกันดีกว่า
ขุด มีครับ มีการ
เฮ้ย
enchant มีเนื้อซอมบี้ มีหลายอย่างเลยครับ
คุณตั้มคุณเงียบๆเดี๋ยวครับ
ฮะ
เดี๋ยวปลามันไม่กินครับ
ปลาไม่แล้ว
อะไรนะครับ
เออบอกนี่ก็อยู่ในเซิร์ฟคุณตั้มครับ
ต้องดังๆครับปลาจะได้มาครับ
ลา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 มาดิครับ
ลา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 
เอ้ยมึงเอ้ยเอ้ยจุ๊บอ้าว เฮ้ยมันมีเอฟเฟกต์ใหม่ด้วยนะครับเวลาถ้าเกิดว่าปลามันจะมากินเนี่ย
เวลาตกจากพื้น ตกจากพื้นด้วยนะ
ไม่ เวลาเอาเหรอครับ
ครับ ลองดูดิ
เวลาปลาจะมามันจะเป็นฟองๆคล้ายๆน้ำแฟบปั๊บ
ลองดิ
ใช่
ปั๊บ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 มาเลย
อีกแล้ว
เฮ้ย game mode เดี๋ยวไปว่ากูลืม
มันมาแล้ว เอ้ยอ้าวอ้าวอ้าว มันคือหยดอะไรอ่ะ
โอ้ศูนย์
ลืมบอกไป
เอฟเฟกต์ใหม่อะไรครับ
มัน
ตกจากพื้นนะครับเนี่ย
ผมก็ซื้อไอดีแท้แล้วนะฮะก็
ใครถามครับ
ซื้อมาตั้งนานแล้วครับ
ใครถาม
เอ้ยผม
โอเค
ต้องการแถลงไข นี่ครับปลาอยากกินนะปลาครับ
ตันเลยทีเดียว
ไม่ต้องกินครับ
ที่อยู่ในดีดีแท้กันหมดเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ครับ ผมนี่ซื้อก่อนใครเพื่อนเลยครับ
ใช่ครับ
มันเอาตัวให้ผม
แล้วก็มาเป็นคุณตั้มแล้วก็มาเป็นคุณทีม
อุ้ยเจอเนื้อซอมบี้แล้ว
คุณทีมนี่ผมซื้อให้ครับ เฮ้ยไอเบะ
ตกปลาเจอเนื้อซอมบี้แล้ว
เอาตังค์ไปให้เขาแล้วเขาซื้ออะไรครับ
ไอเบะครับมันนี่ครับมานี่เลยอ้าว
แต่ตอนแรกมีอีกตัวนึงครับ ตัวคนนั้นคุณออกมาให้ผม
ใช่ครับไอตัวนั้นผมไม่ได้เล่นแล้วไอดีแรกที่ผมซื้ออันนี้เป็นไอดี2ที่ผมซื้อฮะ นั้นนะคุณซันเขาก็เอาไปเล่น เมื่อกี้ผมเห็นควัน โอ้ยมันมีเอฟเฟกต์ใหม่ด้วยเวลาตกลงพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็บอกไปแล้วไงครับเมื่อกี้
มันเป็นยังไงครับไม่เห็นเลย
มันจะกระจายออกครับ
หรอ
เหมือนกับ Ender
เมื่อเวลาคุณตายครับมันก็จะเป็นบล็อกอะไรกระจายออก
แต่บล็อกไม่พังสักที
ใช่ครับบล็อกไม่พัง ผมว่าเวอร์ชันใหม่ก็คงจะมีบล็อกพังแหละฮะ ก็ทำ
งั้น
อ๋อเออ
ทาง Minecraft.net ก็ทำออกมาดีเลยทีเดียว
ไม่อยู่แล้วนะครับเนี่ย
ก็ชอบนะฮะ
แล้วก็ มีการ enchant ใหม่ครับ
เหรอครับมา
อะไรอะครับ
มีรัวครับ Luck of Sea
ไหน
รัวกับ Luck of Sea ครับ
ไหนครับมันตรงไหนครับ
รัวคือ คือแบบว่าเราสามารถ ยังไงวะ
ใช่เหรอ
อ๋อมีคน
ฮะ
รัว
กาลีน่าท้องมานะฮะแป๊บหนึ่งฮะ
ก็
ผมก็ยกเลิก
แป๊บนึง
แบบรัว
ไป
แบบปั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 บอะไรว่ารัว
ปับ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 ยังไงครับคุณทีมาเอามาดูมั้งครับ เอามาดูครับ
นะครับนะครับรัวรัวมันเขียนว่ารัว
รัวกับ Luck of Sea ครับ Luck of Sea นี่เวลา มันจะมีโอกาสแบบ
โอ
ได้ขอ้งเยอะครับ
ย คุณจะอะไรนักหนาเนี่ยกับผมเนี่ยครับแสดงเป็นออฟไลน์แม่มเบย โอเค Luck of Sea คืออะไรครับ
เออ คุณรอครับ คุณรอครับ
ครับผม
กด ESC แล้วไปที่ option นะครับมีแบบใหม่มาด้วย
อ๋อนี่ฮะ
ใช่ครับแล้วก็มี Super Secret Setting เนาะจะมีมันเป็นเสียงแปลกๆครับ
แบบ Music Sound นะฮะมี Master Volume
อุ้ยหลอกหลอกหลอก
Resource Pack มีการ
โอ้ มันมีหลายอันเลยครับ Master Volume คือทุกอย่างจะดับหมด แล้วกับ Music คือดับเฉพาะ Music Weather ดับเฉพาะเวลาถ้าเกิดว่าฝนตกอะไรอย่างนี้ฮะ
ใช่ครับ
จูพวก note block คือแบบ เวลาเซิร์ฟมันเปิดบล็อกอย่างเงี้ยครับ เราก็หลี เสียงเพลงได้บล็อก เวลาเสียงทุบบล็อกนะ Friendly Animal เสียงไก่ เสียงเป็ดอะไรพวกนี้ เสียงจาก player อย่างเช่น เราโดนตี
ซอมบี้
เยอะโดนตบ
อะไรอย่างนี้ Enemy Monster ก็จะเป็นเสียงของ Monster
Enemy Attack ครับ
นะฮะ แล้วก็ Super Secret Setting นะฮะคือ
คือเสียงที่ลับๆครับยังตัวยังโมแจงไม่ปล่อยออกมา
แต่มันมีเสียงหอนแล้วนะ
มีเยอะแยะเลย
Resource Pack คืออะไรเอ่ย
คือมันสามารถใส่
texture pack texture pack ต้อง แบบ texture pack กันแหละ
Resource Pack คือสามารถใส่ mod เสียงเข้าไปได้ครับ
โอ้
ใส่ได้หมดเลยครับ
Snooper Setting ก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็ไม่มีอะไร Multiplayer ก็เหมือนเดิม Show Cape อ๋อ จะมีผ้าคลุมอะไร
เออที่
ถ้าคุมมันได้ใส่เลยครับ
ไหนครับไหนผ้าคลุม
ยังไม่ได้ใส่เลยครับ
ไปที่ไหนอะ
ใส่ไงครับ มันใส่ไงครับ
ต้องมันต้อง
กดเลย กดอะไรอะครับคุณด้าม
กดอะไรก็ได้ครับ
อ๋อเนี่ยละลายแล้วนะฮะ
ครับ
แต่ไอ้เจ้านี่ยังคงไม่ละลายเลยนะฮะ
ก็จุดไฟก็ละลายเลยครับหมายถึงจุดไฟท็อตครับ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้
ตอนนี้
จุดไฟอย่างนั้นจุดไฟต้องละลายเลยครับอย่างนั้น
ผมใช้ texture pack ปืนครับ ตอนนี้ อันนี้ผมถืออยู่เป็น AK นะ
อ๋อ
ไหน
โอ้แต่แบบคือมีคาฟงคาฟิตคือจะมีอัปเดตใหม่ก็เป็นพวก เราอันนี้มันเราแซลมอนใช่ไหม แต่ผมจะถือของอัปเดตมาใหม่ให้ดูกันนะครับ
เนี่ย sniper ดูดิโอ้โหปัง เนี่ย Barrett Barrett Barrett
เดี๋ยวตอบครับ
จริงครับผมใส่
นะ
texture pack ปืนอยู่
อันนี้ก็จะเป็นพวกดอกไม้ผมจะไม่โชว์ดู
โอ้ย Barrett อันนี้ดิ
sunflower นะฮะ ทันตะวันนะครับ โอ้ เอ้ย โอ้มันหันหน้ารับแดดนะฮะ ก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
หันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ
มันหันหน้าไปทางที่มีแดดครับ
ทิศตะวันออกนะครับตะวันออก
งั้นลองมืดดิ
ตะวันออก ตะวันออกใช่ไหม
เอามืดครับเอามืดครับ ลองปรับมืดครับ
Time set
เออจริงด้วยฮะ
Time
มันจะหันหน้าไป
set
ทางนู้น
แสงอยู่ฝั่ง นะครับ Time
เออมันหันหน้าตามลำแสงกันจริงนะ
ใช่ครับ ใช่อ่ะไม่ใช่
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดิ
คุณลองดูมัน
หันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ใช่ครับทิศตะวันออก
เออว่ะ
เสมอครับ
โอเคก็ถือว่า ระบบปฏิบัติการใหม่ก็ยังดีกว่าเพราะว่า ยังมีพวกของอะไรมาใหม่นะฮะ
ยังไม่จบครับ เรื่องไบโอมครับ
อ่าไบโอม
มีเหรอครับ
คือมันจะมีไบโอมเพิ่มขึ้นมาใหม่เยอะแยะเลยครับ
ไบโอมอะไรครับ เฮ้ยอ้อย
ก็คือ
เฮ้ยคุณออมครับ ลืมบอกไปครับ มาดูอะไรนี่ดิครับ ที่พี่มาหาผมครับอันนี้คือแบบ
ผม
รอครับ
ถูกต้องแล้วครับเนี่ย ที่จะมาให้ดูนี่แหละครับ
อันนี้เหรอครับ
นี่คือ เมกาไทก้านะครับ คือไบโอเมกาครับ
แต่
มันก็จะมีพวกไอ้ดินเชื้อราเหรอครับ
เนี่ยเป็นดินเนี่ยดินอะไรวะ
ดินแห้งแล้งครับ
อ๋อ
พอสซอยอะไรเนี่ย
แล้วทำไมมันมีไอ้นี่ด้วยครับมอสซี่ครับ
มีอยู่แล้วครับ บริเวณนี้ ไบโอ
รอมต้นไม้แล้วไบโอมเนี่ยต้นไม้ใหญ่ด้วย
โหใหญ่ใหญ่จริงแล้วก็มีดินแดน dirt ด้วยนะฮะก็สวยอ่ะอุ้ย
ครับ
ทำไมครับต้นเนี่ยทำมาได้สวยจริง
ครับ มีไบโอใหม่
ว่า Minecraft จะอัปเดต
เยอะแยะ
คุณว่า Minecraft จะอัปเดตไปถึงเวอร์ชันอะไรครับ
ๆผมว่าคงจะมาเรื่อย
5.0ครับ
ใช่เหรอคุณเนี่ย
ไปอ่านซีเคร็ตมาครับ
ๆใช่เหรอครับและอันนี้มันหกแล้วนะครับ
เฮ้ยคุณออม ออม
5.0นะครับ ไม่ใช่1จุดนะ5 จุดเลย
เออแล้วทำไม biome มี mossy stone ด้วย
อ๋อ 5.0 โอ้ 5.0 ก็คงแบบว่ามี
อาจเขาจะทำอีกเพิ่มเรื่อยๆ
iPhone นะฮะ iPhone 5 iPhone 4 อะไร
ไอโฟนไอแพดคอม
iPad ใช่ครับมีคอมพิวเตอร์มาตั้ง
MacBook
มีมี มีมีสัตว์ใหม่
มีทีวีครับ
เออคุณออมครับ TP มาหาผมดิผมอยากรู้ว่าไอ้เนี่ยมันขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
ไหน
มีวูเวอร์แมนด้วยนะฮะ
โอ้ย
อันไหนโอ้ทีวีเวลาเซิร์ฟแรก
คนจะมีแกะ ไม่คนจะมีแกะเป็นสัตว์ แกะขึ้นอยู่บนต้นไม้
อ้าวมันอยู่ไปข้างมันอยู่ข้างล่างแล้วอะ
ลงไป
อืม
เก็บบาเก็บบา
อ่ะ
แล้วก็มี เดี๋ยวเราบอกให้มีอะไรบ้างไบโอใหม่นะครับ มีดังนี้
รู้สึกไอไบโอมใหม่นี่จะเยอะสุดเลยนะเนี่ย
ครับหนึ่งเมซ่า ซับโดเมนเมกาไทกา
นะมันดูยังไงครับ
และ ครับอะไรครับ
โอ้ย
ในหัวครับ
เอาเป็นว่าเราก็ถ้าเกิดใครมี ID แท้ก็ลองเข้ามา
ลองดูครับ
ลองเข้ามาเล่นๆได้นะฮะ ส่วน IP นี่จะเปิดไว้ไหมครับ ไม่หรอกเนาะ
ไม่เปิดครับ
เออ
ไม่เปิดโอเค ก็ เซิร์ฟไหนก็แล้วแต่นะฮะที่ ไม่ใช่เซิร์ฟสิ คนไหนที่อยากมาเล่นด้วยกันนะฮะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง description นะฮะ เอ้ยคำเอ้ย
คอมเมนต์ครับ
คอมเมนต์ใช่ครับ ก็จะ
เดี๋ยวได้เหรอ
<coughs> ลอง
ออมออม
<coughs> ถ้ามีโอกาสว่างๆก็จะลองมาให้เล่นกันนะฮะ
ออม
ครับ
ออมครับ
ครับผม
ผมว่าใบนี้มันแปลกใหม่ไปกว่าเดิมนะ
ใช่ใช่แตกต่าง
พี่มาดูดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ทีวีไป
เฮ้ย
มันเหมือนมัน เฮ้ยคุณออมดูนี่สิโคตรสวยอ่ะ
เออว่ะ
คุณโตก
อุ้ย โอ้
ภูเขาหิน
ภูเขาหินครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นอัปเดตใหม่ใช่ไหมครับ อุ้ย
อัปเดตเก่าครับเนี่ย
มาดูนี่ดิครับ เป็นร่องเลย
นี่อัปเดตเก่าครับ อัปเดตเก่า
เป็นร่องเลยนะ
เฮ้ยคุณออม
ครับ
นี่มันบล็อกอะไรอ่ะอ๋อใช่ผมบล็อกผิดบล็อกผิด เออแล้วไอ้ไบโอมที่มันมีเป็นภูเขาภูเขาอะไรขึ้นมาเนี่ย
อุ้ยอันนี้ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นอัปเดตใหม่มากกว่าที่จะเป็น
เออสีมันก็สวยขึ้นกว่าเดิม
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร มากกว่าจะเป็นเอ้ยนี่อ้อยก็เปลี่ยนสีนะฮะ อ้อย
ครับ
อ้อยก็เปลี่ยนสีไปน่าจะ ไปตามสภาพแวดล้อมมากกว่า
ออมครับฮัลโหลครับ
ครับผม
จะให้ พูดไบโอมใหม่ไหมครับ
พูดเดี๋ยวตอนนี้จะให้
ครับ
คุณตั้มได้พูดไปโอใหม่กันครับผมอ่ะ
ครับหนึ่งครับเมซ่าครับสองเมกาไทก้าครับสามรูเฟตฟอเรส
เออคือคุณตั้มพูดแล้วคุณตั้มอธิบายด้วยดิว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่รู้
เมซ่าคือ เดี๋ยวนะครับ จะเป็น biome ที่มีเดสบัส มีพวกดินนะครับเป็นพื้นนะครับมีหกสีนะครับ
เออหมาเด็กเลย
ครับ ไบโอม ไบโอมที่สองครับ เมกะไทก้านะครับเมื่อกี้ที่เราไปเจอมอสซี่สโตนนะครับ
โอเค
อ๋อ
นั่นแหละครับ
อัปเดตก็สองไบโอมแล้ว
20กว่า biome ครับ
ฮะ
หนึ่งสอง
เออแ
ขอไล่ชื่อก่อนได้ไหมนะครับ
ล้วหมู่บ้าน NPC ที่อัปเดตยังไงบ้างอะ
หมู่บ้าน NPC ก็เดี๋ยวนะครับไม่นะครับ
อัปเดตไหม
ไม่
ไม่
โอเค
ก็เอาเป็นว่าก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะสำหรับการมา สำหรับคลิปมารีวิว Minecraft เวอร์ชันอะไรเนี่ย
1.6.3 1.6.3
1.6.3 นะฮะ
เออ
ก็
เฮ้ยคุณออมครับอย่าเพิ่งจบครับ มา biome นี้ครับ biome นี้มีเห็ดเพิ่มมาด้วย เห็ดต้นโตๆเลยอะ
เห็ด เห็ดนี่คือไบโอมใหม่นะครับ ไบโอมนี้ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวย
สวย biome นี้สวย biome นี้สวย
ครับเราด้วยครับ
อุ้ยนี่มันมีอะไรลอยฟ้าด้วย
ทำไมครับคุณเอา
เฮ้ยมันจุดก่อลอยฟ้าก็สวยดูดิ
น่าจะเป็น
จะบอกว่า
สุดยอดอะ
ไบโอมนี้คือ Roofed Forest นะครับมี ต้นเห็ดขึ้นมานะครับ
เออว่าสวยเราแบบ
รูเฟด
สวยมากสวย
เออต้องเล่นให้ได้นะครับ
ครับ
ต้องเล่นให้ได้นะครับสวยมาก
ใช่ครับ ต้องเล่นให้ได้นะสำหรับใครที่ไม่มี ID แท้ก็
นะครับไม่ซื้อครับ
แนะนำให้ซื้อนะส่วนเว็บเนี่ย
เล่นเล่นเลยก่อนก่อนอะ
คุณต้องดูดีๆ ที่เว็บที่ผมแนะนำมากที่สุดก็คือ minecraft.net คือไปซื้อจาก ตัว minecraft.net เลย สิ่งที่ใช้ก็ต้องมี ที่ผมใช้เนี่ยก็ต้องมีบัตรวีซ่านะ
อุ้ย
ต้องไปสมัครอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง
ใช่ครับ
เอ้ย น่าจะใช่
พูดง่ายๆครับ Verify บัตรนะครับ
ใช่ครับ ให้มันสามารถซื้อของผักธนาคารผ่านเน็ตได้เลย
ใช่
อันนี้ผมไม่แนะนำนะสำหรับ
ครับ
ใครไปซื้อมั่วหรือเว็บ แบบเว็บมั่วๆนะ เพราะว่ามันจะทำให้ เงินของท่านอาจจะถูก เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขียน
ถูกโกงได้ ใช่ เราก็ส่วนคลิปเนี่ยเราก็จะมา รีวิวให้ดูทีหลังแล้วกันว่า เอาชีวิตรอดเนี่ยมันยังไง
ครับ
ใช่ใช่
ครับ ก็ขอจบคลิปการรีวิว Minecraft 1.6.3 เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ สำหรับ วันนี้ก็สวัสดีครับ